ทุกคนคิดว่าสีปากของน้องปีเตอร์เป็นยังไงบ้างคะ ที่หมอต้องตรวจดูสีปากน้องบ่อยๆ เพราะน้องติดเชื้อเฮอร์ปีไวรัสหรือ EEHV type 1 ค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้เยื่อเมือกมีจุดเลือดออก หรือมีสีม่วงคล้ำแบบนี้ เมื่อหมอทราบผลเลือดว่าน้องติดเชื้อไวรัส เราก็ตระเวนหาซื้อยาทั่วภูเก็ตเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็คือยาต้านไวรัสที่ใช้รักษาโรคเริมในคนค่ะ ได้มา 6 กล่องน้องกินได้ 3 มื้อ หลังจากนั้นก็ออกไปซื้อมะขามเปียกกับเกลือ เพื่อใช้ใส่ยาให้ปีเตอร์ค่ะ เช้าวันที่ 4 ปีเตอร์มีอาการร่าเริงขึ้นค่ะ แต่ยังคงขับถ่ายเละๆ ไม่ค่อยเป็นก้อนเท่าไหร่ อันดับแรกหมอรีบให้ยาต้านไวรัสก่อนเลยนะคะ ซึ่งปีเตอร์ต้องกินยามากถึง 68 เม็ดต่อมื้อ ซึ่งตกวันหนึ่ง100 กว่าเม็ดเลยค่ะ ถึงจะช่วยยับยั้งเจ้าเชื้อไวรัสได้ ฝากทุกคนอุดหนุนสินค้าช่วยช้าง เพื่อเป็นค่ายาในการรักษาช้างป่วยของเราด้วยนะคะ ตอนแรกว่าจะใส่มะขามเปียก แต่ปีเตอร์ไม่ยอมกินค่ะ ก็เลยใส่กล้วยสุก แต่ก็ชอบกินแบบปอกเปลือกอีก ก็เลยต้องนั่งปอกให้แล้วก็ป้อนยาไปด้วย กว่าจะหมด 68 เม็ดหมดกล้วยไปหลายหวีเลยค่ะ เนื่องจากปีเตอร์ยังมีภาวะติดเชื้อในลำไส้อยู่ หมอก็เลยจะต้องเปิดเส้นเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อ และให้น้ำเกลืออย่างต่อเนื่องค่ะ หมอได้คุยกับพี่ควานถึงการติดเชื้อเฮอร์ปีไวรัสของปีเตอร์ พี่ควานก็เข้าใจดีค่ะ เพราะมีลูกช้างหลายเชือกที่จากไปเพราะโรคนี้ ปีเตอร์ยังโชคดีที่รู้เร็วและรักษาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนี้ก็อยู่ที่การตอบสนองต่อยาของปีเตอร์แล้วค่ะ หมอตรวจดูสีปากของน้องนะคะ ก็พบว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ สีชมพูสวย ไม่พบจุดเลือดออก ไม่พบแผลหลุมหรือว่าลิ้นที่มีสีม่วง อันนี้พี่ควานเอาลูกอมมาถูลิ้นนะคะ เพื่อล่อให้น้องอ้าปากค่ะ พอมีลูกอมมาล่อก็อ้าปากได้กว้างเลย ถึงแม้ว่าน้องปีเตอร์จะติดเชื้อเฮอร์ปีไวรัส แต่ข่าวดีก็คือการติดเชื้อในลำไส้ของน้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ อีกทั้งค่าเม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ นั่นหมายถึงว่าเรายังคุมเชื้อไวรัสไม่ให้ทำลายระบบเลือดของน้องได้ค่ะ ส่วนความกลัวเข็มก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ร้องจนหมอแสบหูทุกวัน หมอยังคงให้น้ำเกลือและยาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะโรคที่ปีเตอร์เป็นอยู่ประมาทไม่ได้เลยค่ะ ปีเตอร์กินอาหารได้เรื่อยๆนะคะ วันนี้กินเก่งมากเลย หมอก็เลยมีแรงไปทานข้าวบ้างค่ะ นี่เป็นน้ำพริกหมอตัวเล็กหรือว่าน้ำพริกช่วยช้างนะคะ เป็นน้ำพริกแห้งโรยข้าวค่ะ มี4รสชาติ เอามากินกับไข่ร้อนๆฟินสุด อร่อยแถมได้ช่วยช้างด้วยนะคะ ไปอุดหนุนกันค่ะ ช่วงบ่ายหมอให้ยาฆ่าเชื้อในลำไส้กับปีเตอร์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วในการให้ยา และทุกคนดูความชอบกินยา AX ของน้องนะคะ คือ AX เนี่ยเป็นยาขับลมมีรสหวาน ปีเตอร์ชอบมาก เอางวงมารับแบบนี้เลยค่ะ
เงียบ
แถมยังยื่นงวงมาขอกินยาอีกต่างหาก
ใหญ่ไหม
หัวจะปวด
ใหญ่
กินยาขับลมเข้าไปสักพักก็ตดก็อึอึเป็นก้อนนะคะ แต่ก็ยังมีเปียกๆไม่เหมือนอึปกติ แถมนี่เลยค่ะ มีพยาธิออกมากระดึบกระดึบแบบนี้ หมอเก็บใส่หลอดคือได้เยอะมากนะคะ
ทรมานเตือนนะ
เห็นแล้วก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที
ตายเลยทีนี้ตายไม่ตายที
เมื่อให้ยาและน้ำเกลือเพียงพอแล้ว หมอก็ถอดสายน้ำเกลือให้ปีเตอร์ไปพักผ่อนค่ะ แต่ก็ยังต้องมีกินยาต้านไวรัสอีกมื้อ ซึ่งพอมื้อหลังๆก็กินง่ายขึ้นค่ะ เพราะโดนพ่อควานบังคับนั่นเอง ปีเตอร์เริ่มคุ้นชินกับการอยู่โรงพยาบาลนะคะ นอนเล่นน้ำสบายใจเลย อย่างไรก็ตามหมอยังคงต้องติดตามอาการน้องอย่างใกล้ชิด เพราะว่าในช่วงที่ร่างกายยังเจ็บปวด จากอาการลำไส้ติดเชื้อ เชื้อไวรัสก็อาจจะเพิ่มจำนวนในร่างกายที่อ่อนแอได้เสมอค่ะ ไว้หมอจะมาอัปเดตอาการน้องเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อหมอกับปีเตอร์กันนะคะ